สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับLatteArnagon นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเหนียนที่มันเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ เหมือนที่เราเคยเห็นแบบตุ้งแช่อะไรอย่างนั้นแหละ หน้าตามันก็จะมันเป็นปีศาจนะครับ มันต้นกำเนิดมันมาจากมังกรและสิงโตนะครับ แล้วมันก็จะมีนอมาจากแรดตรงนี้นะครับผม นี่เลย โอเค ผมจะเล่าถึงประวัติของเหนียนนะครับ เหนียนนะครับ มันชอบมากินคนนะครับ มันชอบมากินคนที่หมู่บ้านบางอย่างนี่แหละครับ แล้วเขาก็จะมี แล้วมันมีวันหนึ่งนะครับ มีชายเฒ่าคนหนึ่งมา แล้วเขาก็มาขอพักอยู่อาศัย และชาวบ้านทุกคนกำลังเก็บของเพื่อจะไปอยู่บนเขา ชาวบ้านก็ได้บอกกับคุณลุงคนนั้นว่า คืนนี้จะมีปีศาจมา คุณลุงเขาก็เลย คุณลุงเขาไม่ใช่คนปกตินะครับ คุณลุงเขาเป็นคนที่อยู่ เขาเป็นเทวดานะครับผม เขาก็ได้นำกระดาษสีแดงปิดแปะไว้ที่ประตู นำโคมไฟมาแปะมาวางไว้ตรงหน้าบ้านของเขานะครับ แล้วเขาก็เอาประทัดวางไว้รอบบ้าน แล้วก็เอาไว้ในบ้านด้วยนะครับผม เสร็จแล้วก็พอเจ้าเหนียนมานะครับ เจ้าเหนียนก็จะเข้าไปในบ้านนั้นนะครับ แล้วเขาก็จุดไฟ แล้วพอเหนียนเห็นสีแดงนะครับ เหนียนมันจะมึนหัว พอเหนียนเขาเข้ามาในบ้านปุ๊บ แล้วผู้ชายคนที่อยู่ในบ้านเขาก็เลยจุดประทัดนะครับ นี่แหละครับคือที่มาของตรุษจีนว่าทำไมเขาต้องทำเสียงดังๆครับ เพราะว่าเหนียนกลัวเสียงดัง กลัวไฟ และกลัวสีแดงครับผม นี่ก็คือเวลาวันที่เป็นวันตรุษจีนก็เลยต้องใส่สีแดงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เหนียนมากินนะครับผม วันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทาง YouTube และกดไลค์ทาง Facebook ด้วยนะครับ